Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับ มารีวิวตะกรุดนะครับ รีวิวพระผงพระเหรียญก็เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวมารีวิว ตะกรุดกันบ้างนะครับ เครื่องรางของขลังนะครับ นี่นะครับเป็นตะกรุดปาฏิหาริย์นะครับ จานมือทุกดอกนะครับ ที่เพื่อนได้เห็นอยู่นะครับ ก็จะขนาด 3 นิ้วนะครับ ที่ผมได้จองมานะครับ ขนาด 3 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า เขาจานอักขระยันต์ตัวไหนลงไปนะครับ นี่นะครับขนาด 3 นิ้วนะครับ เขาจะจานอักขระยันต์นะครับ ด้านในเป็นยันพระคาถาพุทธซ้อนนะครับ ยันพระเจ้า5พระองค์นะครับ ด้านในนะครับจานด้วยยันพุทธซ้อน พระเจ้า5พระองค์ จัดเป็นยันครูที่หลวงพ่อพัฒน์ใช้ประจำนะครับ พร้อมลงหัวใจ มนจินดามณีนะครับ ลงกำกับนะครับ ตามที่ เขาได้ให้ข้อมูลมานะครับ รุ่นนี้นะครับการจัดสร้างนะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่ 4 ขนาดนะครับ จะมี นี่เลยนะครับนะ เห็นไหมเอ่ย เห็นเนาะ จะมีขนาด 12 นิ้วนะครับ ต่อคูนะครับ 19 ดอกนะครับ ราคาจองอยู่ที่ 999 ขนาด 9 นิ้ว จัดสร้างอยู่ที่ 99 ดอก ราคาจอง 499 นะครับ ขนาด 5 นิ้วนะครับ จัดสร้างอยู่ที่ 499 ดอก ราคาอยู่ที่ 199 บาท 3 นิ้วนะครับ จัดสร้างอยู่ที่ 499 ดอก ราคาจองอยู่ที่ 139 บาทนะครับ นะ แล้วก็จะมี นี่นะครับนะขนาดทั้งหมดนะครับ จะเรียงตามเลย 12 9 5 แล้วก็ 3 นิ้วสุดท้ายนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นรูปที่พิธีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกทั้งหมดนะครับ รุ่นนี้นะฮะปลุกเสกแล้ว 10 วาระ ตะกรุดปาฏิหาริย์จานมือทุกดอกนะครับนี่นะฮะปลุกเสกวาระแรกอยู่ที่วัดห้วยด้วนนะครับ แล้วก็ จะปลุกเสกหลายวาระจะปลุกเสกหลายวัดนะครับ ผู้จัดสร้างรุ่นนี้ก็ค่อนข้างปังนะครับนะปลุกเสกหลายวาระนี่นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นดอกขนาด 12 นะครับ ขนาด 12 ขนาด 12 นิ้ว อันนี้ขนาด 9 นิ้วนะครับนะ อันนี้ 5 นิ้วนะครับ นี่ 3 นิ้วนะครับ ก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามา รับชมตะกรุดกันนะครับ ใครที่มีรุ่นนี้นะครับเราอยากรู้ข้อมูลอยากรู้ว่า แต่ละขนาดนะครับ เขาจานอักขระยันอะไรลงไปบ้างนะครับผมก็ลงไว้นะครับ รายละเอียดอยู่ที่ การชี้แจงนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผมเนี่ย ว่าผม ไปได้ มีตอกเลขโค้ดอยู่ด้วยนะครับนะ รุ่นนี้นะครับตอกเลขโค้ดอยู่ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะจัดสร้างมาอันนี้นะครับนะนี่เห็นไหมเขาจะมีนี่เขาจะมีรูปอยู่นะครับจะตอกเป็นโค้ดนะครับโค้ดแล้วก็รันหมายเลขอยู่นะครับนะ เดี๋ยวผมแกะทั้งสองก่อน ขออนุญาตตัดแป๊บ ไอ้จริงแล้วผมก็อยากเก็บซองไว้ด้วยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับนะผมลงคลิปไว้อยู่นะฮะ ใครไม่เชื่อก็เข้ามาดูได้นะครับนะ พิธีการปลุกเสกนะครับทั้งหมด10 วาระด้วยกันนะครับ รุ่นนี้ปลุกเสกค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดอกแรกกันเลยนะครับ ว่าผมจะได้เป็นพึบ ผมยังไม่เห็นเลขโค้ดนะ นี่ เห็นไหม อันนี้เขาลงรักไหม อ๋อนี่เขาจะอันนี้ไว้ด้วย อ๋อนี่ผมได้หมายเลข143นะครับ เอ้ยไม่ใช่193 193นะครับนี่ อันนี้ผมออกแล้วแกะออกนี่นะครับนะ เขาจะเขียนคำว่าหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่นะฮะตอกอุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงตอกอะไรอะตอกโค้ดอะไรนะครับนะ พอผ่านไหมเพื่อนๆมองไม่ค่อยชัดนะครับนะ ตอกเป็นโค้ดเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะครับนะ ไม่แน่ใจนะเขาตอกอะไรนะครับนะ นี่นะฮะเขาจะเขียนได้ว่าหลวงพ่อพัฒน์นะครับ โอ้ ก็จะเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะ นี่เลขโค้ด193มาดูดอก ที่2กัน นะครับนะ ชึบเทเลยนะครับ รู้สึกว่าเขาเอาไปลงรักด้วยนะครับนะนี่นะเห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นได้นะครับนี่มันจะเป็นคราบดำๆนะครับนะ ผมได้หมายเลข 171 171นะครับโอ้โหเลขสวยมากนะครับ หลวงพ่อพัด โอ้โห เขาเดี๋ยวเขาตอกอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับนะ เขาตอกเป็นโค้ดอะไรอ่ะ มันมืดนะครับพอดีผมมาไลฟ์ตอนค่ำนะครับ นี่ก็เวลานี่ก็6 โมงแล้วนะครับนะ ก็นี่เลยนะครับตะกรุดที่ผมได้ไป จองมานะครับ การจัดสร้างอยู่ที่499ดอกนะครับไม่เยอะนะครับจัดสร้างค่อนข้างน้อยนะฮะ รุ่นนี้เก็บได้นะครับนะ โอเคนะครับสวยนะเนี่ย เขาเอาไปลงรักนะครับด้วยนะไปลงรัก ปิดทองเปลวด้วยนะเนี่ย เห็นไหม ที่เพื่อนเห็นเนี่ยเป็นทองคำเปลวนะเนี่ย นะค่อนข้างสวยนะครับนะ โอ้โหนะ นี่เห็นไหมกำกับ แล้วนะครับหลวงพ่อพัฒน์แน่นอนนะฮะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับนะ รายละเอียดนะครับใครอยากรู้นะครับแต่ละขนาดนะครับ ว่าเขา ลงอักขระยันอะไรลงไปบ้างนะครับกำกับยันอะไรลงไปบ้าง ไปอ่านดูได้นะครับนะใครที่มีรุ่นนี้และจองรุ่นนี้ไว้อยู่นะครับนะผมลงให้หมดนะครับทั้ง3นิ้ว5นิ้ว9นิ้วแล้วก็12นิ้วนะครับ เพราะว่าถ้าผมจะเอามาอ่านให้ฟังเนี่ยคงไม่ไหวนะครับ โดยเฉพาะเลย12นิ้วเนี่ยเยอะมากนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ขนาด3นิ้วนี่เห็นไหมเนี่ยเขาจะเขียนบอกไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ดูนะครับนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่นะ อันนี้ก็เป็นเฟซผมเองนะครับตีใหญ่นะฮะตีใหญ่นะครับนะ นี่นะครับโอเคนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับมารีวิวตะกรุดให้ได้ดูกันนะครับรีวิวพระเหรียญไปก็เยอะแล้วพระผงไปก็เยอะแล้วนะครับนะ ก็อยากรีวิวตะกรุดบ้างนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ